มานะครับวันนี้อีสานมิวสิกครับ มาเบิ่งรายการอาหารครับ กะเพราหมูครับ ข้าวไข่เจียวครับ อันนี้ ซาซิมินะครับ
ซาซิมิก็มีโอ้มาจากญี่ปุ่นบ่นี่
ซาซิมิ ซาซิมิครับแซลมอนจากนอร์เวย์ครับ
ไซมอนจากนอร์เวย์เกรดเอ
เกรดเอนะครับระดับโรงแรมห้าดาวใช้นะครับ ของเอาออกมาเต็มที่แล้วครับมื้อนี้ครับ ยำรวมครับยำรวม
ลำยวมมีมีมีคนระยำบ่
คนละยำคนละยำไม่มีครับคนละยำ
เอามันหลายๆยำเนี่ยยำ
<laughs>
หลายๆยำนี่เขาเอิ้นคนระยำเลย
วันนี้ ยำสมปีกับมี่ครับ
ยำสัมปปี
ครับยำสมปีกับมี่ครับ นะครับลูกชิ้นหนึ่งกับมี่นะครับ
โอ้ลูกชิ้นหนึ่งครับลูกชิ้นหนึ่ง
นะครับลูกชิ้นหนึ่งครับลูกชิ้นหนึ่งครับหนึ่งไว้แล้วก็เอามาย่ำได้ครับมาย่ำได้นะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ
นี่แหละครับ
อีสาน
บรรยากาศร้านอาหารก่อนเข้า งานครับ เป็นแบบนี้ทุกปีครับไผบ่เคยมาแล้วก็คันมาแล้วก็จะติดใจครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงานกันต่อครับ สวัสดีครับเจอกับ Loongder Rider นะครับมื้อนี้ มื้อนี้พามาเบิ่งงานอีสานเขียวครับ มื้อนี้มาถ่ายทำเป็นมื้อที่สองครับ เป็นปีที่สิบเอ็ดของงานอีสานเขียวครับ บรรยากาศมื้อที่สองนี่รถเริ่มหนาแน่นครับ ตอนนี้ผมจะพาเบิ่งลานจอดรถก่อนครับ ปีนี้การจอดรถเขาบ่สะ ปีนี้การจอดรถบ่สามารถเข้าข้างในได้เลยครับเพราะว่าน้ำมันบ่ลดครับ แต่ชาวบ้านเขาก็มาเฮ็ดลานจอดรถข้างนอกครับ โอ้คนหลายครับปีนี้ครับ ตอนนี้พาเบิ่งลานจอดรถก่อนครับ ลานจอดรถหม่องนี้ห่างจากประตูเก็บบัตรหม่องขายบัตรประมาณกิโลหนึ่งครับ บรรยากาศลานจอดรถครับหน้างานอีสานเขียวปีที่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวจะพายางเข้าไปเบิ่งหน้างานครับทีนี้ เดี๋ยวจะพายางเข้าไปเบิ่งหน้างานหมอง หมองเก็บบัตรครับ จะพาไปเบิ่งหน้างานหมองเก็บบัตรครับผม สองข้างทางนี่ก็เป็นร้านขายกับข้าวขายอาหารครับ เป็นของชาวบ้านแถวนี้แหละครับ เอารายได้เข้าชุมชนครับงานอีสานเขียว นี่ก็ร้านขายกับข้าวครับ ข้างทางครับ ก่อนเข้างานครับก่อนเข้างาน อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ พื้นที่ในงานเขาจะจำกัดการขายครับต้องขออนุญาตต้องขอหยังเขาหลายหลายขั้นตอนครับ ร้านข้างนอกเนี่ยก็เลยหลายครับ
มายิ้มใส่ไล่สดคนนี้เดี๋ยวนี้ มายิ้มใส่ไล่สดคนนี้
ขายขายอุปกรณ์ปิกนิกในงานครับสำหรับคนที่ลืม
ขายทุกอย่างจ้า
เอ่อสำหรับคนที่บ่เตรียมของมาบ่ทันบ่หยังนี่ เตรียมของมาบ่ทันก็สามารถมาซื้ออยู่หน้างานได้เลยครับ
มีจ้าศาสตร์ก็มีปลาปูก็มี
นี่แหละครับ เสน่ห์อีสานเขียว ถึงมามาแต่โตมาหาข้างหน้าก็ได้ครับ เสื้อเสื้อนี่ก็พื้นละร้อยแปดสิบครับ
เวียนตาก็มีมีหลายอย่างจะได้ได้พี่ได้ได้
บรรยากาศประตูสั้นแรกครับ ประตูสั้นแรกนี่ป้องกันรถยนต์เขาครับเข้าได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ครับ ปีนี้จะบ่เข้มงวดคือทุกครั้งครับ ทุกครั้งจะมีเข้มงวดกว่านี้ครับ หรือว่าปีนี้การตรวจขันอะไรอย่างด่านแรกนี่จะบ่เข้มงวดครับเขาสบายสบายมอเตอร์ไซค์เข้าได้ ผ่านด่านแรกเข้ามาก็ยังมีร้านขายอาหารอยู่ครับ ปีนี้น้ำยังบ่ลดนะครับ ผมจะให้เบิ่งน้ำครับ น้ำเขื่อนยังบ่ลด น้ำเขื่อนยังบ่ลดเลยครับ น้ำเขื่อนยังเต็มเลยครับ เลยไปกางเต็นท์ข้างในบ่ได้ครับ จัดงานทุกปีหม่องนี้จะเป็นหม่องกางเต็นท์หมดเลยครับ ปีนี้ถือว่าน้ำลดช้าครับ หาดสวรรค์ หาดสวรรค์ครับหาดสวรรค์
เขาผจญภัยผจญใจ ทางใจของเขา ปีศาจตัวของเรา โชคชะตา เดินมาไกลขนาดนี้มันต้องไปข้างหน้า
สำงานเพลง ขออนุญาตสุดท้ายกันด้วยผลงานเพลงนี้กลับมาพบเจอกับพี่ๆอีสานจ้า ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่ๆทีมงานขอบคุณโอกาสดีๆให้พวกเราเด็กน้อย
เป็นธรรมดา เย้ เป็นธรรมดา ธรรมชาติโลกนี้ทุกคนนั้นล้วนแตกต่างกันธรรมชาติสังสรรค์ในโลกใบนี้ช่างสวยงามปล่อยความคิดในครั้งระเบิดออกมาจากตรงนั้นปลดปล่อยใจนั้นให้ผ่อนคลาย ปลดปล่อยใจนั้นให้โบยบินโอบกอดภูเขาโอบกอดต้นไม้ขอบคุณที่ให้ร่มเงา เย้ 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 เฮ้ ตื่นขึ้นมาได้แล้วนะครับผมตื่นขึ้นมา มาเลยมาก่อน ลาไปก่อนลาไปก่อน เดี๋ยว ผมเพื่อนด้วยนะครับผมเพื่อนด้วยใครที่อยู่แล้วนะครับ